โอเคสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมครับ จะพาคุณผู้ชมมาทำการขับ JCB แล้วกันนะครับผม แล้วทำไมโอ้โห กราฟิก โอ้ โหเดี๋ยวนะอันนี้ผมเพิ่งสังเกตนะคุณผู้ชมกราฟิกโอ้โห สุดยอด มันสุดยอดไปเลย นะครับคุณผู้ชมครับก็ไปโดนได้นะครับคุณผู้ชมครับนะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวเราจะทำการเอา JCB นะครับคุณผู้ชมครับมาทำการขุดดินใส่ดำนะครับนั่นก็คือเราจะขุดตรงนี้เป็นการสุดบูมเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในวิดีโอนี้ได้เลยครับผมไปกันเลยครับผมไปเลยครับไปเลยไปกันเลยครับไปกันโลดนะครับผมไปกันเลยไปกันโลดนะครับผม เอาทำไมแต่ไม่ดังวะ โอเค เอาเฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะ โอ้อะไรวะ บูม จอยกันมาแล้วมาโห เดี๋ยว test ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ขุดลึกเหมือนกันนะเนี่ยขุดลึกเหมือนกันแต่ตรงนี้ขุดไม่ได้ครับเอาเฮ้ยขึ้นไม่ได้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 เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่งบั๊กคุณผู้ชม คือจากวิดีโอที่แล้วนะครับกว่าเราจะขึ้นตรงนี้ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ลำบากเหมือนกันนะผู้ชมครับ ลำบากใช้ได้เลยแหละนะครับผม อันนี้เป็นงานของเขาเลยแหละงานเขี่ยๆถูๆไถๆเนี่ย นะครับผมงานของเขาเลยนะ ไม่เน้นขุดใส่ดำนะครับเพราะว่ามันช้านะครับบุ้งกีเขาเล็ก นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูสุดบูมกันนะครับผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองตักใส่ดำด้วยนะครับ โอ้คันเล็กกว่าแคทเยอะเลยอ่ะ เล็กกว่าแคทเยอะเลยนะครับ โอ้ โอ้ว้าวว้าวว้าวค่อยๆเดินนะครับ ปึ๊บ โอ้ โอ้ยโอ้ยอาร์มถึงปะน่ะ โอ้อาร์มไม่ถึงครับโอ้โหบูมถึงอ่ะบูมมันถึงแล้วแต่อาร์มมันไม่ถึง โอ้โห โอ้ถอยก่อนถอยก่อนอันตรายว่ะ บูมถึงแหละคุณผู้ชมแต่อาร์มมันไม่ถึงไง อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยมาเดี๋ยวผมจะเอาเขาเรียกว่าอะไรวะ รถดำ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 มันอยู่งานไหนงานนี้ บูมมันถึงแล้วแต่อาร์มมันไม่ถึงไงคุณผู้ชมโอ้โหเป็นขุดลึกจริงๆนะคุณผู้ชมครับงานนี้ลึกจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่ไม่ลึกนะครับผมลึกมาก ไม่จะล่วงไม่จะล่วงโอ้โดนตัวปิดไมค์ด้วยเมื่อกี้ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ได้ยินไหมเนี่ยอ๋อได้ยินอยู่นะโอเค มาแต่ถ้าผมปิดไมค์ มันจะไม่ได้ยินเนาะถ้าปิดไมค์เนาะ โอเคขออภัยด้วย <laughs> เมื่อกี้ไมค์ร่วงนะครับ โอเคโอเคถอยถอยถอยเอาใหม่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  ถอยใหม่ถอยใหม่โอ้โห ไปตั้งลำใหม่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้บูมมันถึงแหละแต่อาร์มมันไม่ถึงไงบูมมันลงได้ลึกอยู่แล้วนะครับ โอ้โห บูมถึงแต่อาร์มไม่ถึงว่ะคุณผู้ชมว้าลึกจริงอ่ะคุณผู้ชมครับโอ้โหดูดิมันลึกลงเรื่อยๆนะครับ ดูดิมันเป็น slope ลงนะครับ ประมาณ10 เมตรได้นะครับมารถคันนี้ขุดลึกไม่ถึง10 เมตรเลยนะคุณผู้ชมนะ มามา เอาเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อโอเคไม่เกี่ยวนะ โอ้โหแต่ดีเรามองเห็นนะ โอ้โหแม่งแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มเลยคุณผู้ชม แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มเลยโอ้ก็ไม่ถึงครับ ก็ไม่ถึงเลยว่ะ โอ้โหเอาข้างล่าง <laughs> ลงข้างล่างอย่างเดียวอ่ะก้มทั้งวันเลยแหละถ้าขุดอย่างเงี้ย โอ้โหก้มทั้งวันอ่ะลูกพี่ โอ้ลึกจริงครับลึกจริงคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห มันยังลงได้อีกนะคุณผู้ชมมันยังลงได้อีกนะครับ ซึ่งผมเคยบอกไปแล้วนะว่าถ้า โอ้อันนี้เราผมยังยื่นไม่ถึงเลยคุณผู้ชม ถ้ามันสุดบูมจริงๆอ่ะมันจะ ตั้งฉากเลยนะบูมอาร์มจะตั้งฉากเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ผมขุดผมเทไม่ถึงรถดำว่ะคุณผู้ชม ผมเคยบอกไปแล้วอันนี้คือยังไม่สุดนะคุณผู้ชมยังไม่สุดนะครับเนี่ยแค่นี้ผมรู้สึกว่ารถเดี๋ยวนะผมเทไม่ถึงว่ะ ขึ้นก่อนได้ไหม เดี๋ยวขยับรถดำสักหน่อยมึงไป ผมเทไม่ถึงครับคุณผู้ชม เดี๋ยว วิดีโอหน้าน่าจะได้เอา คือเอาจริงๆอะถ้ามันไม่ถึงจริงๆมันสามารถทดตัวลงได้นะครับทดตัวเองอะลงมาอีกชั้นหนึ่งได้นะเพื่อที่จะขุดให้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้มันแคทมันถึงอยู่ไงแคทมันล้วงถึงอยู่นะครับแคทมันล้วงถึงอยู่อ้าว รถขับไม่ได้ซะงั้นเลย แคทมันล้วงถึงอยู่นะครับคุณผู้ชมผมก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ทดตัว แต่ถ้าแคทล้วงไม่ถึงอันนั้นต้องทดถ้าเป็นสมัยเก่าอ่ะต้องทดอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องทดตัว โอ้น่าจะทดประมาณ2รอบแล้วมั้ง นะครับผม ปึ๊บนี่ เมื่อก่อน JCB ลงได้ประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนนะ JCB ลงจะลงได้ประมาณนี้นะครับประมาณ ตอนนี้เราใส่ได้อีกอะ อันนี้ยังไม่สุดเลยเนี่ยเกมมันสมจริงมากๆอะตำแหน่งการวางบูมการอะไรนี่ โอ้เหมือนของจริงเป๊ะเลยนะครับ นะครับผมเหมือนของจริงเป๊ะเลยอะ <coughs> เหมือนไปขอซื้อโมเดล ของจริงมาคุณผู้ชม นะครับ ก้มทั้งวันอะคุณผู้ชมเหมือนเกี่ยวข้าวเลยนะครับ ก้มทั้งวัน โอ้โหแม่งลึกจริงว่ะลึกจัดๆเลย โอ้โหลึกมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ลึกเกิน อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมขุดลึกขนาดนี้นะครับ นี่เป็นงานแรกเลยแหละ ที่แบบมันโอ้โหขุดลึกชิบหายเลย ประมาณ10 กว่าเมตรอ่ะ โอ้อันนี้ก็ไม่เต็มสักทีเนี่ยเงินก็เหลือ10,000 กว่าบาทเองคุณผู้ชม โอ้โห บริษัทก็เงินจะหมดนะครับหลอมแหลมหลอมแหลมแล้วบริษัทอ่ะ เอายกไม่ได้อีก เดี๋ยวรถล่วงไปแล้วเนี่ยขุดอย่างเงี้ย เอ้ยรถจะล่วงเอานะขุดอย่างเงี้ยนะโอ้โหปะโถเอ้ย โอ้โหขุดอย่างงี้ไม่ไหวนะเนี่ยคุณผู้ชม รถจะล่วงเอานะเนี่ย โอ้อย่าไปขุดดักไอ้ ดินมันจะพังเลยลองค่อยๆลูดขึ้นมา โอ้ ไปลูกพี่ไป โอ้พอแล้วคุณผู้ชมเอาเที่ยวเดียวพอนะครับเพราะว่า วัวมันทดลองแม่งตักยังไงก็ตักไม่เต็มครับคุณผู้ชม ได้แค่ข้างหลัง <laughs> โอ้ตักยังไงก็ตักไม่เต็มอ่ะโอ้โห โอเค ถอยครับถอยถอย ตักยังไงก็ตักไม่เต็มจริงๆ ไปครับไปไปไป โอเคครับผม ดำเลยครับดำเลย โอ้โห ดำดินช้ามากนะครับ โอเคครับโอเค ชิวๆครับชิวๆนะครับผม โอเคคุณผู้ชมก็วิดีโอนี้เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเที่ยวเดียวได้เที่ยวเดียวนะครับ มันลึกจริงๆครับ ขุดลึกการขุดลึกๆก็มันขุดยากนะครับคุณผู้ชม ลึกมากๆเลยอันนี้ก็เป็นทางขึ้นไว้ขึ้นไว้ลงทางลัดแล้วกันนะครับคุณผู้ชม นะครับผม โอเคพอละเดี๋ยวเอาซานี่เอาแคท คือเราไม่ใช้รถใหญ่ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหต้องใช้รถใหญ่นะครับ ต้องใช้รถใหญ่เลยอ่ะ เดี๋ยวแคทกลับมานะครับคุณผู้ชมครับ เอาแคทกลับไปขุดเหมือนเดิมนะครับผม แล้วอันนี้รอยใครมาขุดวะเนี่ย เอาเหยียบไปเลย อุ้ย โอเคครับผมสวัสดีครับ